กลางดึกคืนนี้เป็นคืนที่ยิ่งกับจวงสองผัวเมียชาวบ้านหนองปริงกำลังนอนหลับพักผ่อนอย่างสบายใจเพราะฝนที่ตกลงมาทำให้อากาศได้คลายความร้อนลง
ตกลงมาเสียที ฝนปีนี้ท่าทางจะตกหนักกว่าทุกปีนะพี่ยิ่ง
เอ็งนอนก่อนเถอะกำลังท้องกำลังไส้พี่จะลงไปดูไอ้ดอนมันซะหน่อยอะ ได้ยินเสียงร้องอยู่ในคอก ด้วยความเป็นห่วงควายตัวเดียวยิ่งเขาลงจากบ้านส่องไฟฉายไปที่คอกควายใต้ถุนบ้าน ไหนวะเฮ้ยไอ้ดอนเอ็งเป็นอะไรอะ ร้องอย่างกับควายถูกเชือด แสงไฟฉายส่องไปกระทบกับตัวควาย ที่พอมองเห็นตัวมัน ยิ่งถึงกับตะลึงงันตาลุกโพลง จ้องมองควายไอ้ดอน ที่นอนตายหงายท้อง ในสภาพหน้าท้องกลวงโบ ไม่เหลือตับไตไส้พุงแม้แต่นิดเดียว ขณะที่กำลังยืนตะลึงอยู่ ก็ได้ยินเสียงพุ่มไม้ข้างบ้านสั่นไหวขึ้น ราวกับมีบางอย่างอยู่ในบริเวณนั้น เมื่อหันแสงไฟฉายไปส่องดู ก็เห็นหัว ที่มีแต่พวงไส้พุ่งหนีไปจากที่ตรงนั้นอย่างรวดเร็ว เฮ้ยผีกระสือต้องเป็นมึงแน่ๆที่มากัดควายกูอะยิ่งคำราม มองตามมันไปอย่างแค้นใจเป็นที่สุด พอรุ่งเช้ามา ยิ่งกับชาวบ้านอีกหลายคนก็มารวมตัวกันที่บ้านของผู้ใหญ่มั่น ยิ่งได้เล่าถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อคืนนี้ให้ผู้ใหญ่และชาวบ้านคนอื่นฟัง เอ็งเห็นหน้าผีกระสือมันชัดไหมไอ้ยิ่ง เห็นไม่ชัดนะจ๊ะ รู้แต่ว่ามันเป็นผู้หญิงแน่ๆ
ตอนเนี้ยผีกระสือมันอาจจะแอบมากินสัตว์เลี้ยงของชาวบ้าน ผีกระสือที่ดุๆน่ะ มันดุถึงขั้นกินรกเด็ก หรือไม่ก็แม่ลูกอ่อนที่เพิ่งคลอดเลยเชียวนา
หาผีกระสือ มันกินแม่ลูกอ่อนเพิ่งคลอดด้วยเหรอตา
เออเด้ข้าว่า บางทีควายของเอง อาจจะไม่ใช่เป้าหมายจริงๆของมัน เมียเองกำลังท้องกำลังไส้ นี่กำลังท้องแก่ๆอยู่ด้วย ระวังตัวเอาไว้นะเว้ย
ชาวบ้านหลายคนออกอาการขวัญผวาหันมาขอร้องผู้ใหญ่มั่นให้หาทางปราบผีกระสือตนนี้ลงให้ได้ ขณะกำลังโจทย์ขานกันอยู่หญิงแก่คนหนึ่งก็เดินงกงกเงินเงินเข้ามา
ข้าได้ยินข่าวก็เลยแวะมา ควายเอ็งตายเหรอไอ้ยิ่ง
ก็ใช่นะสิ มีผีกระสือมาลักกินควายของข้าถึงในคอกเลยอ่ะ มันกัดท้องควาย ลากเอาเครื่องในไปกินจนหมดอ่ะ
อืม เห็นลือกัน ว่าเป็นฝีมือของผีกระสือ นางจวงมันเป็นผู้หญิงท้องแก่คนเดียวในหมู่บ้าน มันก็ย่อมเป็นที่ต้องการของผีพวกนั้น ข้าก็ว่าไปตามจริง
โอ้ยเอาละเอาละเอาละพอแล้ว มันก็ต้องเฝ้าระวังกันทั้งคนทั้งควายทั้งนั้นแหละ เอาเป็นว่า ข้าจะหาทางกำจัดผีกระสือตนนั้นเอง ผู้ใหญ่มั่นรับปากกับทุกคนโดยที่แกเองก็ไม่แน่ใจว่าจะทำได้ ค่ำคืนต่อมาราวกับผีกระสือมันจะรู้ว่ากำลังถูกจับตาจากผู้ใหญ่และคนในหมู่บ้านมันจึงไม่ได้เยี่ยมกรายไปทางบ้านของยิ่งอีกแต่ดอดไปเล่นงานสัตว์เลี้ยง จำพวกเป็ดไก่แทน พอมันอาละวาดหลายคืนเข้า พวกชาวบ้านก็มาชุมนุมกันที่บ้านของผู้ใหญ่มั่นอีกครั้ง
เมื่อไรจะหาหมอธรรมมาจัดการกับผีกระสือเสียทีละผู้ใหญ่
ชาวบ้านต่างส่งเสียงสนับสนุนตาด้วงกันอื้ออึง แกจึงไปหาหมอธรรม ให้มาช่วยปราบผีกระสือ แต่พอมาถึงหมอธรรมกลับบอกว่า ข้าสัมผัสได้ที่นี่ มีผีปอบ คือ ผีที่มันมากินสัตว์เลี้ยงของชาวบ้านน่ะ มันเป็นผีกระสือนะ ไม่ใช่ผีปอบพ่อหมอ แต่ข้าสัมผัสว่า มันคือปอบ เป็นปอบที่มีวิชา มันไม่เคยปรากฏตัวออกมา ให้พวกข้าจับได้เลยสักครั้ง ยิ่งและจวงที่ยืนฟังอยู่ถึงกับขนลุกสู้รู้สึกใจคอไม่ดีไปตามกัน
ปอบมันน่ากลัวมากกว่าผีกระสือเสียอีก เพราะมันสิงกินคนได้ นี่ข้าก็ใกล้จะคลอดเต็มที ข้าเริ่มเจ็บท้องบ้างแล้ว
นี่เอ็งไม่ต้องกลัวไปหรอกนางจวง ข้าจะไปเฝ้าดูแลให้เอง จนกว่าเอ็งเนี่ยจะคลอดลูกเสร็จเรียบร้อยเสียก่อน เอ็งวางใจได้เลย สองผัวเมียยกมือไหว้ผู้ใหญ่มั่นด้วยความรู้สึกตื้นตันใจ ในความห่วงใยของผู้นำหมู่บ้านที่มีต่อลูกบ้านของตน กลางดึกของคืนถัดมา จวงก็เกิดเจ็บท้องคลอดอย่างกระทันหัน ผู้ใหญ่มั่น จึงให้ยิ่งรีบไปตามหมอตำแยมาทำคลอด ยิ่งรีบไปตามด้วยความร้อนใจ ผู้ใหญ่มั่นเองก็รีบเข้าไปต้มน้ำในครัว มาเตรียมไว้ ทิ้งจวงให้นอนร้องครวญครางอยู่คนเดียว สักครู่ จวงก็มองเห็นเงาดำเงาหนึ่งโผล่มาที่หน้าประตูห้อง จวงอ้าปากจะกรีดร้อง แต่ทว่าเสียงของเธอต้องขาดหายไป เมื่อเงานั้นกระโจนเข้าขย้ำที่ลำคอของเธอ ขณะนั้นยิ่งกับหมอตำแยได้มาถึงพอดี ยิ่งนึกสังหรณ์ใจ รีบวิ่งขึ้นมาบนบ้านเขาเห็นผู้ใหญ่มั่นกำลังนั่งประคองตัวของจวงอยู่ เท่านั้นเองยิ่งก็ร้องออกมาอย่างโหยหวน จวงเอ็งเป็นอะไรอ่ะเอ็งอย่าตายนะ นี่มันเกิดอะไรขึ้นน่ะใครมาทำเมียกับลูกของข้า ใครทำเอง ยิ่งร้องไห้อย่างบ้าคลั่ง ช้อนร่าง มาจากมือของผู้ใหญ่ เขากอดจวงร้องไห้ เหมือนคนเสียสติ หมอตำแยและชาวบ้านที่ตามมาต่างตกใจกับสภาพศพของจวง ที่ถูกทะลวงหน้าท้อง ลำคอก็มีรอยถูกกัด ส่วนลูกในท้องได้หายไป จวงนอนตายตาเหลือกค้าง เหมือนก่อนตาย เธอได้เจอกับอะไรที่น่ากลัวอย่างสุดขีด ข้าไปต้มน้ำที่ในครัวพอเข้ามาดูจวงข้าก็เห็นผีกระสือมันพุ่งออกไปทางหน้าต่าง ข้าจะตามมันไปแต่ก็เป็นห่วงจวง เลยไม่รู้ว่ามันเป็นใคร กระสือมันร้ายถึงขนาดนั้น เข้ามากินคนท้องถึงในบ้านเลยเหรอ คราวนี้ ข้าเห็นกับตาข้าเลย พ่อหมอมันเป็นกระสือแน่ๆไอ้ยิ่ง ขอข้าส่งดวงวิญญาณให้เมียเองก่อน แล้วค่อยเอาศพไปบำเพ็ญกุศล ผีกระสือตนนี้มันเฮี้ยนมากแต่ข้า ก็พอมีวิธีจัดการกับมัน ยิ่งจึงให้หมอทำพิธีส่งดวงวิญญาณให้แก่จวง จากนั้นศพของจวงก็ถูกเผาภายในวันนั้นเลย ยายฉิมได้มาร่วมในงานศพของจวงด้วย ชาวบ้านต่างพากันซุบซิบว่า สายตาของยายฉิม ที่มองดูหมอธรรมและผู้ใหญ่มั่นเป็นสายตาที่แสดงออกถึงความอาฆาต อีกทั้งแกก็ไม่ค่อยจะสบตาใคร
เนี่ยเป็นไงยายฉิม อิ่มปะ
อิ่มอะไรของเอ็งวะ
โอ้โห ตีหน้าเศร้า จะซื่อไปไหน ก็อาหารจานใหญ่ไง ยายได้กินของโปรดจนอิ่มแปร่เลยไม่ใช่ไง
เอ็งพูดอะไร ข้าไม่เห็นจะเข้าใจ
เอาเถอะนะเอาเถอะนะ ไม่รับก็ไม่เป็นไร หมอทำกำลังจะจับผีกระสืออยู่ ยายรู้อาเปล่า
ยายฉิมชะงักไปจากนั้นแกก็ไม่พูดอะไรอีก และทำท่าจะเดินหนี แต่ก่อนไป ยายฉิม ได้หันมามองทางหมอธรรมกับผู้ใหญ่มั่นอีก ก่อนจะเดินกลับบ้านไป แต่ด้วงจึงเปรยกับผู้ใหญ่มั่นว่า
เสร็จงานแล้ว ก็รีบจัดการผีกระสือมันเถอะผู้ใหญ่
ไม่ต้องห่วง ขอข้าเตรียมข้าวเตรียมของกับหมอธรรมก่อน แล้วจะจัดการมันให้ หลังงานศพของจวงผ่านไป ผู้ใหญ่มั่นกับหมอธรรมก็ตกลงว่าจะจัดการกับผีกระสือ โดยมียิ่งมาร่วมกระทำการด้วย ในคืนพระจันทร์เต็มดวง คนทั้งหมดจึงมาซุ่มดูที่บ้านของยายจวง ไม่นานก็มีแสงสีเขียวเรืองๆส่องออกมาจากบ้าน พร้อมกับหัวที่มีแต่พวงเครื่องใน ลอยวูบวาบออกมา มันแลบลิ้นเลียริมฝีปากอย่างหิวกระหาย น้ำลายไหลยืด ยิ่งที่พกความแค้นมาเต็มอก ใช้ปืนรัวยิงที่ผีกระสือจนหมดแม็ก มึงฆ่าเมียกูกับลูก อีแก อีผีกระสือ กูจะล้างแค้นให้เมียกู ผีกระสือถูกยิงจนหน้าสะบั้น พวงเครื่องในกวัดแกว่งไปมา แต่ทว่ามันก็ไม่ได้เป็นอะไร กลับหันควับมามองยิ่ง ด้วยสายตาอันแข็งกร้าวทำท่าจะพุ่งเข้าใส่ หมอธรรมมือข้างหนึ่งถือกระบอกไม้ไผ่ มืออีกข้าง ขว้างด้ายสายสิญจน์ไปคล้องที่หัวของผีกระสือไว้ ทันใดนั้นเอง ด้ายก็กลายเป็นเชือกที่บีบรัดหัวมันแน่น จนมันร้องเสียงหลง
โอ้ย ไอ้หมอผี กูกินแค่สัตว์เท่านั้น ไม่ได้กินคน มึงมารังแกกูทำไม
น้อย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 แน่ปากแข็งดีนักนะมึง นางกระสือฉิมมึงลักขโมยกินแม้แต่คนท้องยังจะมาปฏิเสธอีกไง
กูยอมรับว่าลักกินสัตว์เลี้ยงของชาวบ้าน แต่กูไม่ได้ฆ่านางจวง มึงก็รู้ดีนี่ไอ้มัน
โอ้โธ่จัดการมันเลยนางผีปากแข็งเนี่ยพ่อหมอ อย่าให้มันกลับมาที่หมู่บ้านของข้าก็พอ
ผู้ใหญ่มั่นไม่ฟังเสียง หันมากระตุกให้หมอธรรม จัดการกับผีกระสือขั้นเด็ดขาด หมอธรรมจ้องหน้าผู้ใหญ่มั่นก่อนจะเอ่ยออกมา แค่จัดการกับผีกระสือมัน ไม่ยากอะไรหรอก แต่ข้าว่า จัดการทีเดียวทั้งสองตัวเลยจะดีกว่า ทุกคนถอยไป ผู้ใหญ่มั่น มึงคือผีปอบ ที่ทำร้ายจวงจนตาย ทุกคนพากันตกตะลึง จากนั้นก็รีบถอยห่างมาจากผู้ใหญ่มั่นกันหมด ผู้ใหญ่มั่นหันควับมามองหมอธรรม ปฏิเสธเสียงดัง
อุปะ ว่าอะไรพูดไปนั่น จะบ้าเหรอพ่อหมอ ทำไมพูดใส่ร้ายกันแบบนี้
<laughs> ใส่ร้ายงั้นเหรอ ไอ้ปอบอาคม ตอนที่จวงตายแกบอกว่ากว่าแกจะเข้ามาเห็นจวงมันก็ตายไปแล้ว แต่ทำไมเศษเสื้อของแก จึงไปอยู่ในมือของจวง มันกำซะแน่นเลย ข้าสงสัยตั้งแต่วันนั้นแล้ว แต่เก็บเรื่องเงียบไว้ รอดูแกว่าจะทำยังไงต่อไป ที่แท้แกก็คิดจะยืมมือข้า กำจัดยายฉิม เพื่อจะโบยความผิดไปให้ยายฉิม ว่าเป็นคนฆ่าจวงตาย ผู้ใหญ่มั่นนิ่งอึ้งไปอึดใจหนึ่ง ก่อนจะคำรามลั่น กลายร่างเป็นอสุรกายไปทันควัน หมอธรรมสะบัดด้ายสายสิญจน์ในมือ ด้ายนั้นก็กลายเป็นโซ่เหล็กที่ลุกติดไฟ แกฟาดโซ่ใส่อสุรกาย จนมันหงายหลังล้มลง แต่มันก็ลุกขึ้นมาอย่างว่องไว กระโจนใช้อุ้งมืออันทรงพลัง ตบพัวไปที่หน้าของหมอธรรม ทำให้แกกระเด็นไปนอนกอง ยิ่งรีบวิ่งไปช่วยพยุงร่างไว้ แรงปะทะของปอบอสุรกาย ทำให้หมอธรรมถึงกับกระอักออกมาเป็นเลือดแกยื่นโซ่ไฟให้แกยิ่งพร้อมส่งพลังไปยังตัวของชายหนุ่ม ปอบอาคม ถือโอกาสกระโจนเข้าใส่คนทั้งสองอีก ยิ่งรวบรวมเรี่ยวแรงทั้งหมด ฟาดโซ่ไปที่กลางอกของมัน ปอบถึงกับร้องลั่น หมอธรรม รีบบริกรรมคาถาเรียกวิญญาณปอบร้ายให้ออกมาจากร่างของผู้ใหญ่มั่น พลันเงารางๆของปอบและกระสือ ก็ลอยวูบเข้าไปในกระบอกไม้ไผ่ พร้อมกับร่างของผู้ใหญ่มั่น ล้มตึงลง หมอธรรม แข็งใจไร้คาถา พร้อมปิดปากกระบอกไม้ไผ่ด้วยผ้ายันต์ หมดเรื่องกันเสียทีนะ ผู้ใหญ่มั่นถูกปอบกินตายไปนานแล้ว เข้าไปเอาซากของยายฉิมมารวมกับซากของผู้ใหญ่มั่นจากนั้นข้าจะทำการเผาทิ้งซะ แล้วสวดส่งดวงวิญญาณให้กับพวกเขาด้วย ตกลงว่าเมียข้าถูกปอบผู้ใหญ่มั่นฆ่าตาย แต่ควายข้า ถูกผีกระสือกินเหรอ ยายฉิมแกก็บอกไปแล้วว่าแกกินแค่สัตว์แกไม่เคยกินมนุษย์มันก็เป็นไปตามนั้นแหละ ทุกคนพากันโล่งใจลง ต่อมาหมอธรรมก็ทำพิธีส่งดวงวิญญาณของภูตทั้งสอง และชาวบ้านก็ได้เผาร่างไร้หัวของยายฉิม และซากร่างของผู้ใหญ่มั่น หลังจากนั้นจึงพร้อมใจกันยกตำแหน่งผู้ใหญ่บ้านให้แก่ยิ่งนับแต่นั้น หมู่บ้านหนองปริง ก็มีแต่ความสงบสุขเรื่อยไป